มาถ่ายรูปอยู่แถวนี้
มายังกันดีครับมายังกันดีครับ
กูเบิงกูเบิงได้มาเบิงมื้อนี้
ตามหาเลขหกร้อยนะวันนี้
นี่หกร้อย ชัดชัด
มายังกันดีครับมายังกันดีครับ
กูเบิงกูเบิงได้มาเบิงมื้อนี้
เขา เอิ้นเสือไอ้เบาเบา แน่เด้อยามเธอนี้ เอิ้นเสือไอ้เบาเบา แน่เด้อยามเธอนี้ หัวยอดกันครับหัวยอดกันครับ เอาผลครับการบุญบังไฟ อบตสุขสวัสดิ์อำเภอไพโรจน์ครับรอบนี้ จะได้ครับก็ขอครับจะถึงข่าวครับขอ แม่ห้างมหาเสน่ห์แม่ห้างมหาเสน่ห์บัตร